ผักก็ปลูกเอง วิธีปลูกแม่งวนกะ ส่งคลิปให้เพื่อนๆรับชมสำหรับ ผู้ สูงวัยเกษียณงานเนาะ คนอื่นเกษียณงานแต่ส่วนแม่งวน สวยๆนี่ออกดอกสวยๆ อันนี้ก็สิเก็บแปลงทำเป็นแปลงเป็นแปลง แม่นเบอร์เด่น เขียวๆอยู่สวยๆนี่ออกดอกสวยๆ อันนี้ก็สิเก็บ ถ่ายคอนเทนต์แม่งวนกับพักผ่อน สละเวลาตรงเก็บผักกับมาอ่านทำคอนเทนต์จาก3 นาทีก่อนหรือ10ช่วงเก็บเกี่ยว เขามันก็สิใส่แปลว่าใส่ผัก ไปบริโภค อันนี้ก็บ่อัน ต้นเดือนตุลา ก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งมันก็จะออกดอกได้เก็บผลผลิต ก็นี่แหละ นี่ก็เป็นกวางตุ้งเนาะ แม่งวนก็สิเน้นกวางตุ้งเยอะๆช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวเขาเนาะแล้วแม่งวนพุ่น เอาไป ล้างใส่ ถุงไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว แปลงทำเป็นแปลงเป็นแปลง แม่นเบอร์เด่น เขียวๆอยู่จิ้มกับน้ำพริกปลาทูหรือกับน้ำพริกปลาช่อนอร่อยมากๆพี่น้อง นี่ก็จะเป็นบริเวณเป็นแปลงทำเป็นแปลงเป็นแปลง แม่นเบอร์เด่น เขียวๆอยู่ผลผลิต ที่การทำเกษตร ผลผลิตรายวัน ทำน้อยได้น้อยทำมากก็ได้มากผลผลิต ที่การทำเกษตร ผลผลิตรายวัน ทำน้อยได้น้อยทำมากก็ได้มากแล้วแมงวันพุ่น เอาไป ล้างใส่ ถุงไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว ทำไปตาม กำลัง ช่วงเช้าช่วงเย็น บ่ได้เน้น ทำเบิดทุกวัน หาคลิป ส่งงานเข้าระบบก่อนพี่น้อง มื้อนี้แมงวันยังบ่ได้ ต้นเดือนตุลา ก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งเพิ่นก็จะออกดอก ออกดอกได้เก็บผลผลิต ตาเป็นคนรดน้ำผัก แม่งวนก็จะเป็นคนถ่ายคลิปสวยๆ นี่ออกดอกสวยๆ อันนี้ก็สิเก็บ ช่วงเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวข้าวมันก็สิใส่แบบว่าใส่ผัก ไปบริโภค ก็นี่แหละ นี่ก็เป็นกวางตุ้งเนาะ แม่งวนก็สิเน้นกวางตุ้งเยอะๆ ช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวข้าวเนาะ ต้นเดือนตุลา ก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งเพิ่นก็จะออกดอก ออกดอกได้เก็บผลผลิต น้ำผักกวางตุ้งจ้า ผักกวางตุ้งกำลังออกดอกสวยๆ นี่ ดอกของผักกวางตุ้ง นี่ก็ตลอดวันเลย คลิปหน้าเจอกันนะจ๊ะ ฝากชมคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆ เพราะทำไปตามกำลัง ช่วงเช้า ช่วงเย็น บ่ได้เน้น ทำเบิดทุกวัน ทำไปตามกำลัง ช่วงเช้า ช่วงเย็น บ่ได้เน้น ทำเบิดทุกวัน แปลง ทำเป็นแปลง เป็นแปลง แม่นเบิดเด่น เขียวๆ อยู่บริโภคกินกับ อ่อมปู อ่อมปลา อ่อมปูนาก็อร่อยเด้ ผักกวางตุ้ง ก็สิมีผักชีลาวผสมจักหน่อย นี่แหละ นี่ก็เป็นกวางตุ้งเนาะ แม่งวนก็สิเน้นกวางตุ้งเยอะๆ ช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวกับการทำเกษตร ทำจริงเสียงจริงต้นฉบับ ต้นฉบับของแม่งวนเอง ปลูกผักก็ปลูกเอง วิธีปลูกแม่งวนก็ส่งคลิปให้เพื่อนๆ รับชม การอยู่ง่ายกินง่าย ป้าไพแม่งวน ป้าไพแม่งวนก็ปลูกเอง เกี่ยวกับการทำเกษตร ทำจริงเสียงจริงต้นฉบับ ต้นฉบับของแม่งวนเอง ปลูก ถ่ายคอนเทนต์ แม่งวนกับพักผ่อน สละเวลาตรงเก็บผักกับมาทำคอนเทนต์จัก 3 นาทีก่อน หรือ 4 ตอนแลงนี่ ตอนอากาศเย็นๆ รอบเช้าก็เก็บไปแล้ว ถ่ายคอนเทนต์ แม่งวนกับพักผ่อน สละเวลาตรงเก็บผักกับมาทำคอนเทนต์จัก 3 นาทีก่อน หรือ 4 ผักก็ปลูกเอง วิธีปลูกแม่งวนก็ ส่งคลิปให้เพื่อนๆรับชม ประมาณ 3 ปีป่าไผ่ กวางตุ้ง กวางตุ้งแม่งวนหยอดเดือนตุลาเนาะบริโภคกินกับ ออมปูออมปลาออมปูนาก็อร่อยเด้ผักกวางตุ้ง ก็สิมีผักชีลาวผสมจักน้อยตอนแลงนี่ตอนอากาศเย็นๆรอบเช้าก็เก็บไปแล้วผลประดิษฐ์ ที่การทำเกษตร ผลประดิษฐ์รายวัน ทำน้อยได้น้อยทำมากก็ได้มาก นี่แหละ นี่ก็เป็นกวางตุ้งเนาะ แม่งวนก็สิเน้นกวางตุ้งเยอะๆช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวข้าวเนาะ คอนเทนต์รอบข้าง ส่งคลิปให้เพื่อนๆชม คอนเทนต์แม่งวนค่ะเป็นคอนเทนต์บ้านๆน้ำ ผักกวางตุ้งจ้าผักกวางตุ้งกำลังออกดอกสวยๆนี่ ดอกของผักกวางตุ้ง นี่ทำไปตาม กำลัง ช่วงเช้าช่วงเย็น บ่ได้เน้น ทำเบิดทุกวันแล้วแมงวันพุ่น เอาไป ล้างใส่ ถุงไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว สำหรับ ผู้ สูงวัยเกษียณงาน คนอื่นเกษียณงานแต่ส่วนแม่งวน ใต้ต้นไม้นี่ก็ แม่นเบิดพื้นที่ของแม่งวน พื้นที่ทำการเกษตรสำหรับผักกวางตุ้งจ้า คอนเทนต์รอบข้าง ส่งคลิปให้เพื่อนๆชม คอนเทนต์แมงวันค่ะเป็นคอนเทนต์บ้านๆ อันนี้ก็บ่ ออนซอนอีสาน ชีวิตบ้านบ้าน สำหรับแมงวันทำเกษตรผสมผสาน ถ่ายคอนเทนต์แมงวันกับพักผ่อน สละเวลาตรงเก็บผักกับมา ทำคอนเทนต์จาก3 นาทีก่อนหรือสาร อยู่ง่ายกินง่าย ป่าไผ่แมงวัน ป่าไผ่แมงวันก็ปลูกเอง ถ่ายคอนเทนต์ แมงวันกับพักผ่อน สละเวลาตรงเก็บผักกับมา ทำคอนเทนต์จาก3 นาทีก่อนหรือ4สำหรับประเภท แกงอ่อมนะ อาหารอีสานใต้ต้นไม้นี่ก็ แม่นเบิดพื้นที่ของแมงวัน พื้นที่ทำการเกษตรสำหรับผักกวางตุ้งจ้า ดอกน้ำ ผักกวางตุ้งจ้าผักกวางตุ้งกำลังออกดอกสวยๆนี่ ดอกของผักกวางตุ้ง นี่ก็ตลอดวันเลย คลิปหน้าเจอกันนะจ๊ะ ฝากชมคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณ เพื่อนๆ พ่อป้ากะปลูกเอง วิธีปลูกแม่งวนกะ ส่งคลิปให้เพื่อนๆรับชม สำหรับ ผู้ สูงวัยเกษียณงานเนาะ คนอื่นเกษียณงานแต่ส่วนแม่งวน หลาน อยู่ง่ายกินง่าย ป้าไผ่แม่งวน ป้าไผ่แม่งวนก็ปลูกเอง สำหรับ ผู้ สูงวัยเกษียณงานเนาะ คนอื่นเกษียณงานแต่ส่วนแม่งวน สำหรับ ผู้ สูงวัยเกษียณงานเนาะ คนอื่นเกษียณงานแต่ส่วนแม่งวน หลาน อยู่ง่าย